สวัสดีครับอยู่กับช่องออมสินออนทัวร์นะพี่น้อง นี่พามาทัวร์กับทีมงานเจ๊อ้อย กับ เจ้าซันนี่ sy สองหนึ่งห้า ซี ตัวใหญ่ตัวใหญ่ของเจ้าซันนี่ ผู้กี่ใหญ่ๆบลือบล่าเลยพี่น้องเด้อ กับงานลอกนานะแต่ลอกลึกหน่อยเพราะว่านาแกมัน ไม่ได้ข้าวนู่นลอกมาจากนู่น อยู่กับใครนะกับจานหอย รถคันนี้ สี่พัน กว่าชั่วโมงพี่น้อง สี่พันสามร้อย กว่าชั่วโมง ไม่แกะกล่องเด้อแกเอาไม่แกะกล่องมา สี่พัน กว่าชั่วโมง มีสองคันนะนุ่นตัวเล็กจอดอยู่นู่น เจ้า sy เจ็ดห้า ซี ไปลูกพี่ กินแข็งๆแต่มีลูกลังนะไม่รู้ลูกลังลึกหรือเปล่าเนี่ยยังไม่ถามลูกพี่แกทำดีๆลูกพี่ อ่าเดี๋ยวกลัวดินมันหล่นนะ นะ ที่แกดินมันแกดินร่วงนะเดี๋ยวชาวบ้านก็ร้องเรียนลูกพี่แกว่า <coughs> ไล่กันมาแล้วไปแล้วเจ้าตัวรอเมกาสองสิบมันคันนี้นะถ่าย ลงบ่อยแล้วล่ะแต่จำไม่ค่อยได้ลูกพี่แกชื่ออะไรคนขับไม่ได้ถาม แต่เห็นลูกลังสวยนะลูกพี่นะ เออเอาลูกลังออกก่อนไหมลูกพี่ ลองจิ้มลูกลังดูไหมลึกไหม ลูกพี่แกกำลังลอกลอกลูกลังอยู่ลูกลังสวยเด้ แต่สงสัยลูกลังไม่ลึกพี่น้องประมาณ สามสิบเซนได้มั้งลูกลังนี่ มาแล้วกับเจ้าบาสเจ้าบาสกับ ลูกพี่สมพร ถอยตำกันเด้อลูกพี่เด้อ เข้าทีละคันเด้อ วันนี้บรรยากาศดีหน่อยพี่น้อง ครึ้มครึ้มฟ้าครึ้มฝน แต่ไม่มีฝนเด้อครึ้มเฉยๆ อาจารย์หอยแกรับเหมาทั้งสองคันเลยเด้อ ทั้งเจ้า sy เจ็ดห้า ทั้งเจ้า sy สองหนึ่งห้า ค่ายซันนี่เหมือนกัน บุ้งกีใหญ่ๆตัก ตักฝุ่นๆตักไงๆบ้านภาษาเราก็เอิ้นว่ามันไงพี่น้องเอ้ยคันภาษาไทยก็จะว่ามันฝุ่น บ้านข่อยก็ว่าโอ้เฮ็ดไงแท้จะสิว่า โอ้ทั้งไทยทั้งลาวผสมปนเปใส่กันนะ วันนี้เสียงก็จะมือมือแมบแมบเลยเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าเป็น คล้ายๆอาการจะเป็นเป็นหวัดคัดจมูกไปงั้นแหละ ดีมันฝุ่นตลบไปฝั่งโน้นเด้อมันไม่มาหาผมเด้อ หมดจากงานทาง แกก็มาลอกนาต่อเจ๊อ้อย ไม่เห็นเจ๊แกนะเพียงแต่อยู่หน้างาน คุณแม่อ้อยไม่ใช่เจ๊ดอกเรียกแม่อ้อย รู้จักกันดีอยู่ ลูกพี่แกใส่สี่ตักไม่ต้องอุ้มนะแกว่าถ้าอุ้มถ้าอุ้มนี่อุ้มนี่ แกบอกว่ามันมันหล่นเออเอาทำดีลูกพี่นะ ไอ้ก้อนใหญ่ๆก้อนเล็กๆตกไม่เท่าไหร่ไอ้ก้อนใหญ่ๆตกลงไปนี่โดนมอไซค์นี่เสียตังค์นะ แถมนิดหน่อยบ่ลูกพี่ แถมเยอะไม่ได้ ไปลูกพี่บัสไป คราวหน้าพวกเจ้าใส่ราวมาด้วยเด้อใส่ราวข้างๆมาด้วยมันถึงจะไม่หล่นไป ไม่ไปโดนมือ เจ้าซานนี่เลย บี พี ที ก่อสร้างนะพี่น้อง คือบริษัท เอาไปใกล้ๆในกุ้งกียังใหญ่เลยเด้อพี่น้องเด้อ หนึ่งจุดหนึ่งคิวนึงก็ไม่รู้กุ้งกีขนาดนี้นะ เสียงน้ำมันชีดชาติฟืดฟาดดีนะรถใหม่นะมาลูกพี่สมพร น้อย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 มาถอยมาอีก อือ วางทีรถขย่มเลยพี่น้องเลยไม่ธรรมดา คืนนี้บอกไปแล้วนะพี่น้องชั่วโมงทำงานสี่พันกว่าถามลูกพี่แกมาแล้วลูกพี่หอย หรือว่าอาจารย์หอย มีรถวิ่งร่วมกันอยู่ประมาณห้าคันทีมนี้ ไอ้ล้อโตไม่รู้ไปไหน ก่อนไอ้ล้อโตวิ่งอยู่นี่หรือกลับเข้าบ่อ กับซันเวิร์ดก็ไม่รู้ ลงที่ใกล้ๆกันนะพี่น้องแปลงใกล้ๆกัน ฟืดฟาดดีอยู่เด้อ เดี๋ยวจะให้ลูกพี่แกเจาะดูหินหน่อยหินลึกไหม จะได้หินนะหิน แถวนี้หินมันหายากเลยแถวนี้บ่อ หินแถวนี้มีหินไม่ต้องหินหินมีมีปะปลายพี่น้องไม่มีเป็น ไม่น่ามันน่าจะมีไปหมดแต่หินมันมีปะปลายแต่หินสวยเลย หินพวกนี้ เดี๋ยวให้ดูหินกัน หินสวยเลย ลูกไม่ใหญ่ลูกพอดีพอดี เนี่ยตรงลูกพี่หอยแกตักนะมีแต่หินเลย หินสวยๆทั้งนั้นเลย มันมีแต่ไม่ลึกมีอยู่แต่ไม่ลึก นะตอนเราต้องหลบฝุ่นด้วยนะพี่น้องนะผมต้องเดินหลบฝุ่นด้วย ลูกพี่แกเอาฝุ่นไป ลมไปฝั่งโน้น อุ้ย พลังกดมีอย่างแรงเลยเด้อสเปครถบ่ ไม่ค่อยรู้หรอกสเปครถไม่รู้แต่รู้แต่สเปคคนขับนั่นแหละ อาจารย์หอยแกก็ฝีมือเด้แกลอกนาเห็นไหมนี่นี่แกลอกนานี่ลอกลอกนาอย่างเนียนเลยเด้เห็นไหม ลอกไม่ใช่ลอกธรรมดาพี่น้องลอกลึกอยู่เด้ประมาณเมตรนึงได้มั้ง บางทีบางที่ก็เมตรหนึ่งบางทีก็ ห้าสิบหกสิบเซนแต่ตรงนี้ประมาณเมตรนี่ตรงนี้ เมตรกว่าๆนั่นแหละตรงที่ผมยืนอยู่นี่ ใกล้ๆ ส่วนมากเจ๊แกจะไปงานงานทำถนนนะทำทางทำถนน ลอกนานี่ครับช่วงนี้เขาจะ งานยังไม่งานเข้าเลยแต่แกยังไม่ไปโอ้หินสวยที่ลูกพี่ ลอกไปสต็อกไว้ไม่ได้บ่ เราจะไปสต็อกไว้นะหินสวยๆนะ ถ้าทำนาไม่ได้ทีนี้ก็ไม่รู้จะทำอะไรแล้วพี่น้องเด้อ พวกลอกลึกๆขนาดนี้ก็น่าจะทำนาได้อยู่ ปลูกอ้อยก็ไม่ได้ได้ดินมันแข็ง ดินอย่างแข็งแกร่งเลยเด้อแถวนี้ไปลูกพี่แกว่า อันนี้ก็น่าจะเป็นสองสิบนะพี่น้อง กับเมกา ฮิโนเมกา คนเล่นเยอะฮิโนเมกาอีสุ เดี๋ยวเจ้า เอโอเจ็ด เจ็ด อี เจ็ด ซี นี่ก็เยอะเหมือนกัน ลึกไหมลูกพี่ เดี๋ยวลูกพี่แก ไปเรื่อยเลย จะถามลูกพี่แกหินลึกไหม มันมีตอพี่น้องที่ตรงนี้นะ ไม่รู้ตออะไรเด้อ ตรงมือลูกพี่แกนะ ดึงขาดไปเลยเด้อ ไม่รู้ตออะไรเอาไปด้วยเลยลูกพี่ เอาไปด้วยเลยบอกพี่ ถ้ารถใหญ่ๆนะตักได้รอรถหกล้อนะ ถ้ารถเล็กหรือรถหกล้อต้องมารออันนี้รถใหญ่รถหกล้อต้องมารอต้องจอดรอรถแมคโครโอ้รถ แมคโครต้องจอดรอรถหกล้อ อืมหินสวยๆ สภาพสภาพโดยรวมก็ยังรถใหม่เนาะรถใหม่ป้ายแดงรถมือแรก ต้องรอก่อนนะพี่น้องนะ รอลูกพี่แกมาลูกพี่แกรถ นะลูกพี่หอยแกกำลังมาหินเลิกบ่ลูกพี่
อ่ะ
เดี๋ยวจ่อเบิ่งหินบ่
มันมีตำนี้ละ
บ่เลิกมันบ่
เนี่ย บ่ฮอดตอกดอกมันจะมีหม่องหนาหม่องบาง
มองมีบ่องบ่มี
แต่เนี่ยห้อยเขาเจ้าขุดตาไว้นะมันมันบ่หนาปานใดแหม
อืม
ห้อย รถเจอีเทื่อยบ่ บอดมาขุดบ่
เจอิดขันขันสานี่เจอิด ขันขุดสาแต่ว่าขันลอกหน้าของบอลรุ่น
บ่หนาปานใด
ขันนาก็พอลอกไว้ไว้อยู่ด้วยเนาะ เฟรมอย่างใหญ่เลยเด้พี่น้องเลย roller เนี่ยหนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ด roller เจ็ดตัว carrier สองตัว ไฮแท็ก อย่างใหญ่รู้ขนาดกุ้งกี้นี่หนึ่งจุดหนึ่งคิวบ่พี่น้อง ไม่รู้เลยเดี๋ยวดูก่อน สเปคมันไม่มีบอกตรงนี้ มันมีหรืออาจจะมีแต่ โอ้ ใหญ่เลยพี่น้องเด้อ boom arm นี่ ลายแยกก็มีนะ แต่ ตัวแยกคงจะไม่มีมาด้วยแหละถ้าเอาเขาคงจะให้นี่เพราะมันมีที่ใส่ลายแยกมาด้วยอยู่นี่ แต่เขายังไม่ใส่มาให้ แกคงไม่เอา แมวสเปคเทพเอาสเปคธรรมดาพอแกว่า serial number ว่ะเดี๋ยวพามาดูเดี๋ยวลูกพี่แกไปแล้ว serial number อยู่ตรงไหน นี่เลย serial number อะไรดูด้วย เห็นไหม เห็นไหมพี่น้อง อ่ะไปดูเอา ไอ้หนุ่มจีน รถใหม่ๆก็เสียงนิ่มๆอย่างนี้แหละ ใช้งานประมาณสัก สามปี ปีที่สี่อยู่อยู่กับเราตอนนี้มั้ง สำหรับคลิปนี้จบเพียงแค่นี้ก่อนนะพี่น้องนะคลิปหน้าเจอกันใหม่กับออมสินออนทัวร์ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ